กินข้าวเสร็จนะครับแล้วก็ เห็น ร้านกาแฟนะครับข้างหน้านะครับเป็น กาแฟอเมซอนนะครับ เราก็ยังอยู่ในปั๊มปตท ถนนพระยาสุเรนนะครับ เราก็ปฏิบัติภารกิจหน้าที่ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ ก็เหลือ เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เราก็กำลัง อืม ผมผมเอาชาเขียวเลย
ชาเขียว
ผมเอาที่เรากาแฟ
กาแฟบ่
อืม
กินกาแฟตาย เอาอย่างครับ
นมเย็น ชาเขียวก็ได้เอาชาเขียวเอาปั้น
มีกาแฟมีทรีมีอย่างนั้นนะไอ
ชาเขียว
อืม
แต่กาแฟอะไรบ่กัน
อ่า
ปั้นเลย
เอาปั้นมาเลย
ครับ ก็ มันมันโล่งเนาะมันโล่งเราทำให้ เก็บความเย็นไม่ค่อยได้ รอนะครับเราสั่งชาเขียวไปนะครับ